ศีลกับสมาธิมันมีกำลังพอแล้วพอเราฟังครูบาอาจารย์ฟังธรรมะพระเจ้าเนี่ยมันเหมือนดอกบัวที่มันโผล่พ้นน้ำอ่ะ พอเจอแสงแดดมันบานเลย ไม่ใช่เราบรรลุธรรมหรอกแต่เรารู้วิธีการ วิธีการที่จะเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างผมเนี่ย ไม่รู้ยกตัวอย่างใครเนาะ <laughs> ผมก็ไม่ใช่คนบรรลุธรรมหรอกผมผมฟังแล้วผมรู้เรื่องแล้วผมก็ลงมือปฏิบัติแล้วมันก็ได้ผลตามที่ผมได้ลงมือปฏิบัติ ตามสมควรแก่เหตุจะเรียกอะไรผมก็ไม่รู้ แต่ผมรู้สึกเออทำแล้วมันเบาไงความรู้สึกที่เป็นตัวเราแล้วของของเรามันลดลง แล้วเราก็ไม่ทำบาป เราก็เนี่ยมาทำประโยชน์อย่างอย่างมาไลฟ์เออมามาอัดเทปอย่างเงี้ยมาอัดอัดอัดคลิปอย่างเงี้ยแล้วก็ไป ไปเผยแพร่ไปในช่อง YouTube มั่งใน Facebook ของผมมั่งเผื่อมันเจอคนที่มีจริตนิสัยคล้ายๆผม เพราะว่าคนที่จะรับธรรมะต่อกันได้เนี่ยต้องมีบุญสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไม่ใช่อยู่ๆใครมาฟังแล้วจะโอ้ไอ้นี่พูดเก่งพูดดีแล้วรู้เรื่องเลยไม่ใช่หรอก มีแค่บางคนเท่านั้นนะ คนที่เข้ามาฟังคนที่ตามผมอยู่เป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปสื่อออกไปเนี่ยมันออกมาจากใจ จากประสบการณ์มันเป็นความจริง ที่เราปฏิเสธไม่ได้ อย่างความทุกข์อะ วิตกกังวลเราเคยไหมเราเป็นวิตกกังวลไหมทุกวันนี้ผมยังเป็นเลยทุกวันนี้ <laughs> แต่ผมเป็นแล้วผมวางเร็ว ถ้ามันจะทุกข์ผมไม่เอาผมบอกเอ้ยมันจะคิดทำไม มันคุยกับคนตัวเองอะ เหมือนคนบ้าอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่บ้าหรอกเราใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญเราใส่ประสบการณ์ แล้วก็สวดมนต์ทุกวัน นะฮะสวดมนต์ทุกวันแล้วก็มีสติอยู่กับตัวตลอด แล้วทำแบบเนี้ยจนจนมันตายอ่ะมันตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น มันก็ค่อยมีความรู้เพิ่มมีขึ้นแล้วผมก็เอาความรู้ที่ผมได้มาจากการจากการปฏิบัติเนี่ยเอามาเอามาเล่ามาแบ่งปันมาแชร์ ทั้งในส่วนของการโพสต์ใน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 โลกโซเชียลเนาะ Facebook TikTok เดี๋ยวนี้ผมเล่น TikTok ด้วย <laughs> ใช้ CapCut ทำเอาแล้วส่งไปตามตามไลน์ที่เป็นเพื่อนกันไม่รู้เขารับได้ไม่ได้ไม่รู้นะ ก็ส่งไปก่อนคือเราเหมือนเราทำกับข้าวอ่ะมันอาจจะไม่เขายังไม่หิวเขาก็ไม่กิน เราทำเตรียมไว้เงี้ยใครหิวเขามาเขาก็มากินเองแต่เขาไม่หิวก็เรื่องเขาเราก็ทำไปหน้าที่ อย่างคืออย่างน้อยเราก็ได้ทำความดีไงเราส่งต่อความรู้สึกที่มันเป็นธรรมะของพระเจ้าเนี่ย พอวันหนึ่งเขาเป็นทุกข์ทุกข์เพราะผิดหวังอะไรสักอย่างทุกข์เพราะ เอ่อสูญเสียพลัดพรากแล้วเขามามาได้ยินผมพูดเนี่ยเออว่า เรามีความพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา เราจะไม่ล่วงพ้นสิ่งเหล่านี้ตราบใดที่เรายังเกิดอยู่ เพราะธรรมะพระเจ้าเนี่ยมันฟังแค่แค่ฟังเฉยๆไม่ได้ไงมันต้องน้อมน้อมมาไว้ในใจและพิจารณาใคร่ครวญ ทบทวนกลับไปกลับมา โดยจิตที่สงบ มันจะเกิดความตระหนักรู้หรือความรู้ขึ้นในใจความตระหนักรู้ก็หมายถึงว่าจิตมันยอมรับไงมันเห็นความจริงของของสิ่งที่เราประสบอยู่เนี่ยอ๋อมันเป็นแบบนี้เอง ใครๆก็เป็น เมื่อจิตมันเห็นความจริงข้อนี้อย่างชัดเจนเนี่ยมันยอมรับมันก็จะคลายคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องต้องทำกับมัน เรากำลังเป็นทุกข์อะไรสักอย่างอยู่เนี่ยยังวิตกกังวลเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้สิน หาเงินใช้หนี้ไม่ทัน ถ้าเราคิดตรงนี้ปรุงแต่งทำไงจึงจะหายหมดหนี้โดยที่เราไม่ไม่ไม่ยอมรับหรือว่าไม่พิจารณาว่าเออมึงต้องทำงานนะต้องหาเงินรายได้มาแล้วเอาไปใช้หนี้ ถ้ายังไม่มีก็คุยกับเขาผัดผ่อนเข้าไป แต่ถ้าเกิดถึงที่สุดแล้วเขาไม่ยอมเป็นไงก็เป็นกัน ถือว่าเป็นกรรมของเรา ผมใช้วิธีนี้ผมเป็นหนี้เขาอะ เป็นหนี้ค่าแชร์ค่าแชร์เนี่ยโอ้หลายตังค์เลยแหละตอนสมัยตอนที่เป็นอะไรโควิดอะ มันขายของทุกวันนี้ก็เป็นหนี้เยอะ แต่มันไม่รู้จะทุกข์ไปทำไม ก็พยายามหาวิธีอยู่หารายได้จากช่องทางออนไลน์มั่งอะไรมั่งแต่มันก็ยังไม่ได้พอแค่เลี้ยงตัวกับแม่เฉยๆก็มันคงเป็นกรรมเก่าของเราเนี่ยนี่ก็คือจิตมันยอมรับไง แล้วก็ อะไรเกิดมันก็ต้องเกิดอ่ะเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ ทุกวันนี้ก็คือไม่ค่อยยุ่งสุงสิงกับใคร อยู่กับแม่คนเดียวคือผมว่าไม่มีญาติผมบอกไว้เลยไม่มีเพื่อนมีฝูงแล้ว จิตผมนะ มีแต่คนรู้จัก นะครับเพราะฉะนั้นญาติของผมคนเดียวในโลกนี้ก็คือแม่ผมแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าหมดแม่เมื่อไหร่ผมก็บิน หาเงินใช้หนี้ที่เสร็จแล้วผมบินแล้วผมจะหายตัวไปจากสังคมเลย ไปปฏิบัติปฏิบัติเพราะของพวกนี้มันต้องปลีกวิเวกต้องฝึกเดินจงกรมนั่งสมาธิ เพราะทุกวันนี้ผมไม่ไม่มีสภาวะไงไม่ไม่เกิดสภาวะอานาปานสติผมแค่รู้แค่รู้หลักๆเฉยๆแต่ว่า สภาวะในจิตที่มันสัมผัสกับความสงบจริงๆผมไม่ยังไม่เคยเจอ <laughs> ทำไมผมพูดเก่งมันเป็นของเก่า ของเก่าติดตัวมา แล้วผมเป็นคนช่างคิด ปรุงแต่ง ผมอะเป็นลักษณะเป็นคนชอบ ปัญญาวิมุตติอะ